นี่ที่เป็นต่างสารนะครับ
มาแล้วถึงแล้วนะครับผม
รั้วบ้านสวยมากเลยชอบรั้วบ้านมากเลย
เออใช่ไหม อันนี้ถึงแล้วนะครับ บ้านน้องอิงนะครับผม
สวัสดีครับ
ขับรถเดินทางประมาณห้าสิบห้าสิบสองโลครับ
ทำไมทำไมว่าพวกนี้ล่ะพวกหน้าปลอม พวกนี้มันล้างหน้าไม่ได้เลยพ่อ
อุ้ย แต่งหน้ามาหน้า
สวัสดี
เออ
ปลอมเอาหน้าจริงมา
ครับเจอกันแล้วพี่
เนี่ยอุ้ย
อุ้ย เต้ง
มาแป๊บเดียว
คิดถึงจังเลยอะหอมแก้มหน่อย
ก็ดีแท้เพิ่นมีขา
พ่อเอ้าโอ๊ยเอ้าอุ้ยคนก็จะรู้หมด
เขารู้อยู่แล้วว่าสันดานกันเป็นยังไง
เอา รอพอเขาด่าเธอนะ
ได้ผมแล้วครับ
แมน
ผมพ่อพ่อกัน
พวกพวกนี้ล้างหน้าออกมาไม่ได้เลยนะเนี่ย
เอาไปครับ
น่ากลัว
คักเนาะ
ขึ้นเลย
เจน
อุ้ย
คิดถึงจังเลยอะ
ก็ว่าคักเนาะ
หอมจุ๊บหน่อย
ก็ว่าคักเนาะโอ้ยก็ว่าคักเนาะ
หอมแก้มก่อนเร็วๆ เร็วๆ
บอก
เขาเขาให้คนนั้นหอมได้คนเดียวเลย
แหมนะ
ฉันยังไม่เอ่ยชื่อเลย
โอ้ยบ้านสวยมากเลย
พี่วัดพี่วัดอุบัติเหตุแน่อุบัติเหตุกับพ่อหน่อย
ชอบรั้วอะ
ไม่จะกลัวกลัวจมูกเขาหลุดไงจมูกปลอม
สะออน เอา มีเงินอะไรกับไปเฮ็ดเด้อ
ฮะบอกเอาไปใส่ย่ำเถาคนละคนเดี๋ยว
เข้าแล้วเนี่ยล่ะใส่เด้
คนละคนเงินหลายๆอันใส่เมื่อก่อน
อุ้ย
บ่เถาโห้ยหาว่าเงินหมดแล้วพะนะ
ใส่ไปน้ำยัง
ไปน้ำ
อุ้ยเมื่อคืนได้อุบัติเหตุแบบพี่วัดเต็มเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อุ้ยเลิศเมื่อคืน
เก็บค่าลิขสิทธิ์
สาธุเด้อครับอุ้ย
ไปครับเต้น
ว้า
พี่วัดพี่วัด
โอ้
พาขึ้นบ้านก่อน
พอดีลานถือให้แน่เครื่องหนึ่งเอาเร็วๆไม่ไม่ให้น้องถือ
อ๋อ
เออ
อุ้ยดีเลยอ่ะอุ้ยอะไรติดหน้าลูก
โอ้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 
หนูอะไรติดหน้าลูก
โอ้ยใหญ่เขาขี้เดียดเนี่ยเด้อฮะอัน
อุบัติเหตุสิ
ท้ายอันเป็นอันนี้ให้เนี่ยท้ายเป็นหน้าปกให้น้ำเนี่ยเออ
เอา
เอ้าลืมปิดบ้าน อุ้ยพี่วัดเขาสวยเนาะ
โอเคครับ
ได้ไหมโอ้เหลี่ยมตา
เรียบ
โอ้
อ่า
มีน้องชักโครกมาด้วย น้องชักโครก
ช็อกโก้
โอ้โห
แต่บาง
น้อง
ชักโครก
คนก็เรียกตาโต
ชักโครก เอ้าไม่นึกว่าน้องชักโครก
แม่เรียกน้องตาโตลูกชายครับ อุ่นและอุ่นและพอมาไก่หูหลูบลงที่ตะเบิงเลย
นี่สั้นดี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 
ฮะ เมินเมิน
ทำเป็นเหมือน
เมินแล้วย่าน เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิได้เบิ่งคนเต้นมื้ออื่น
ไอ้เต้า
คืออะไร
ขนาดกลัวแล้วนี่
ไหนซ
ทายซีใครเอ่ย
ีไปตำส้มตำซีไหนซี
อยากกินส้มตำเนี่ย
ไปที่รัก
ส้มตำอ๋อ
ไม่มาวันนี้แต่งหน้าสวย
โอ้
ใคร เนี่ย แต่งหน้าสวย โอ้ ตาบอดไปดิ
กรอบคืออะไร
อุ้ย
กรอบพระ
ชมตามมารยาท
แล้วก็มีพระพร้อม
เออ
ไส้กรอกคืออะไรครับไส้กรอก
อะไรเริ่มชมตามมารยาท
ไส้กรอบพระ
ถ้าบอกว่าไม่สวยก็ไม่ได้เราต้องชมตามมารยาท
โอ้ยอย่าอย่าไปว่าว่า
คืออะไรอ่ะไส้กรอก
เขาอย่าไปว่าเดี๋ยวแฟนเขาจะว่า
โอ้ย โสด
เออโสด
พี่ยาวจะว่าเบาเบาอันนี้น้องนอน
พี่หน่อยฝากไว้ก่อนได้ไหม
ได้เลย น้องนอนน้องนอนเลย
สวัสดีทุกคนครับเตงอู้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใครอ่ะ
โอ้โฮบ้านน้องสวยมาก บ้านน้องคืองามคัก
ถ่ายอยู่แต่ถ่ายไม่เสร็จไงปวดเยี่ยวก็เลยเข้าห้องน้ำก่อน
ป๊าด มารอบที่แล้วยังอันอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับผม แต่แต่พอมารอบนี้คือแบบเรียบร้อยเบิดแล้วนี่ อันนี้เสร็จแล้ว
อันนี้ใช่พี่สุสายใหญ่ที่ร้องเพลง
กอดน้องกอด
กอดน้องเบาๆใช่ไหมครับ
กอดอ้อ
เอ่อ
โอ้ย
ใช่อยู่ค่ะ อันนั้นอาจจะเป็นแฝดกันก็ได้นะคะ
แฝด
น้องเบา
โอ้โ
อุ้ย
ๆ
พี่น้อง บ่ไหวแล้ว
ฮ โอ้โฮ
แทบช็อก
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 โอ้กินเยอะมาก
ปาด ปาดปาดถั่วผู้ถั่วผู้
ขออนุญาตนะครับ เตียงวันนี้แบบ อาหารแบบฉ่ำมาอุ้ย
โอ๊ยๆ
พ่ออะไรยังไม่เรียกพ่อหน้าแม่
เมื่อคืนได้อุบัติเหตุไหมนี่
ยังไม่ได้อุบัติเหตุกับใครเลยวันเนี้ย
อ๋อเหรอ มีวันนี้มีผู้ว่าเต็มเลยด้วย
มันมองก็เจอ
เลิศเลิศเลิศยายแหลมก็จะมา พี่ยาวก็จะมา
โอ้ยทำไมเย็นแหลมอะไร
นี่นี่ไง นี่ไง อุบัติเหตุ
นี่นี่นี่ไก่ผลแปดนาทีไป
เอาไปยังถือคือได้ถือถ้วยถือซ้ำ
แปดนาทีไป
บ่
เดี๋ยวผมจะแปดนาทีครัว
คือได้ถือถ้วยถือซ้ำ
จะชิมฝีมือแม่ครัว
โอ
เห็นบอกว่าแม่ครัว้ทำอร่อย
ยัง
พี่พี่วัดไปดูนั่นสิพี่วัด
อุ๊ย
เอาเลยจะซิมเลยขออนุญาตชิม
พี่วัดไปดูมันหมูสิดูสิพี่วัดมันหมู
นี่นี่นี่
หมูทอด
เว้ย ถ้ากินเถอะ
อันนี้สาอืมไม่เป็นไร
เว้ย
ไหนซิ
โปรตีนอันนี้โปรตีนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขออนุญาตแม่แม่ๆสักสักเช้าหน่อยนะครับ
เออก็
เอาแล้วยังไงสิพี่วัดศิวดล
อันนี้เลิศ
สวัสดีครับเตง
อันนี้เลิศกี่ถ้วย
อุ้ยเอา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 เบิร์ดหนีเลยแต่บอลนี่
นี่แหละ เฮ้ย
พอ
อันมาไล่ไข่ต้มก็มาไล่สลัดดินจากไหนเนาะ
เออไม่อันนี้อันนี้คือ
พี่วัด พี่วัดหันหน้าขึ้นหน่อยพี่วัดพี่วัดหันหน้าขึ้นหน่อยเอาแล้วพี่วัดคลิปนี้จะเป็นหน้า
ไปไปเราเราไปนั่งกินกัน
คลิปนี้จะเป็นหน้าปกว่าเอาแล้วพี่วัดอดไม่ไหวแล้ว
ใช่ครับ
อดไม่ไหวแล้ว กินผักไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วแทบช็อก
นี่ กินผักไม่ไหวแล้ว
กินผักไม่ไหวแล้ววันนี้ขอกินเนื้อ
มีลาบหมูด้วยพี่บัส พี่บัสลาบหมูกับมีอืม
ใช่
คุณแม่ครับ
ไปไปเราตักไปกินนั่งกินกันไป
คุณบ่ครับ
เออข้าวข้าวเดียว
เออก็วันหนึ่งวันเดียววันเดียว
ซาวเดียววันองค์อิงวันเดียว
อะไรอ่ะ
พี่ออมแอมลาบหมูก็มี
ไปทุกคน
หนาว
พีคเกินไปแล้ว
หนาวอ่ะ พี่วัดหนาวอ่ะ
โอ้ยแทบช็อก
ชอบ
ตักแล้วก็ไปนั่งสอนได้ไหนยังนั่ง
ปู่ครับเชิญเลยครับ ปู่
ไม่ครบเหรอ
แหมพระเอกว่า
อะไรมีหลับ
นี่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 
พี่ว่าอดใจไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมอดใจไม่ไหวแล้วขอกินหมูสักมือหนึ่ง
เดี๋ยวขออนุญาตชิมชิมเดียว ขอชิ้นเดียว
ชิ้นเดียว
คลิปนี้จะเป็นหนาปกอดใจไม่ไหว เป็นยังไง
แม่
หลังจาก
แม่บอกว่าแม่สิเอา
หลังจากที่กิน
แม่สิยึดมาไล่คืน
หลังจากที่กินไข่ต้มสมสมบักเสียนพักดองมาอันสองสองอาทิตย์
เหมือนจะขึ้นสวรรค์เลยอ่ะ
อุ้ยผอมเนาะอุ้ยไปทำอะไรมาทำไมผอมจังเลยอ่ะ
เคยได้ยินคำนี้ไหม ตอแหล
คืออะไรอะครับ
จะให้ลูกในนี้เอาอยู่นี่ก่อนสันนะ
เอออยากมันหนาวมันสั่น
เออ พี่วานปิดคลิปหน่อยครับ
เดี๋ยวรอคลิปหน้าครับเต็งจะมีอะไรช็อตเด็ดเลย
โอเคโอเคครับ
บ๊ายบาย
ลงไปอันอันทิม
พี่วัดได้อุบัติเหตุแล้วก็วิ่งโอ้โห
ไหน
เนี่ยทั้งแก๊งเลยได้อุบัติเหตุ คนหาเลย ใครนี่
เป็นตาแซ่บอันนี้คือยังนี่โอ้ยอันนี้ก็เป็นตาแซ่บที่ประวัตินี่ มันเป็นเนื้อหมูทอด แต่อันนี้จะน่าแซ่บกว่า
โอ้ยน่ากินนี่เบิ้งผัก
ปื๊ดหลับหลับเลิบเลิบเวยมีผักด้วย
อุ้ยอยากกินผักกับลาบตักลาบกับผักในไปเร็ว
มีผักด้วยในอัน อันนี้คือใส่ได้ใช่ไหมครับที่ใส่ใส่ผักหยิบเอาติหรือจังใดมีได้ขีบหรือว่าจังใดบ่อ่าพี่แอมน่ากินมาก
บ้านเลย
นางเอกสาวสวยของเรานะครับผม
ตั้งใจ
ลืมวางไว้ตรงนู้น
ได้ได้ครับ
ครับอันที่สุดผักอันนี้ใส่ผักกันอ๋อนี่เพิ่นนี่อันนี้เพิ่นอ่ะอันนี้เพิ่นไม่ได้ให้พระกินก่อนเหรอ
กินได้เลย ไม่ไม่ไม่ของเรา
โอเคครับ
อันนี้ต้อนรับ FC
โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้แค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่กับพระเอกวันกำลังกินโอ้ยเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับว่าพระเอกวันจิอาหารที่แบบมีหมูมีอะไรจะแซ่บขนาดไหนวันนี้ไม่ได้กินนานแล้ว
กลับไปกินด้วยกันครับเตียง มันน่า ไม่ได้กินนานมากขอวันหนึ่งขอเช้าหนึ่ง
ขออันหนึ่งนะครับ
ครับเตียง.